ทีนี้มีรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะกองกำลังบุรพาเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะเอ่อก็ได้รวมกำลังกันสกัดจับขบวนการลักลอบข้ามแดนรายใหญ่ผ่านช่องทางธรรมชาติผ่าน <laughs> ฉันนึกถึงการ์ตูนพี่บัญชาคามินนะ
อ่า
<laughs> มั่วหนีไปด้วยอ่ะ คืออันนี้ผ่านช่องทางธรรมชาติด้านบ้านผ่านศึกที่อรัญญประเทศสระแก้ว จับได้สามสิบสามคนไทยค่ะทำงานที่ปอยเปตลักลอบหนีกลับไทยทางช่องทางลับ ควบคุมตัวได้สามสิบสามคนขณะกำลังเดินเท้าข้ามแดนกลับเข้าไทยในความมืดกลุ่มนี้ใช้เส้นทางธรรมชาติเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ประจำด่านถาวรและจุดตรวจเข้มงวดบริเวณเมืองปอยเปตเมื่อสอบสวนเบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาทั้งหมดให้การตรงกันว่าเคยทำงานในพื้นที่ปอยเปตกัมพูชาแต่ว่ากลัวสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยตัดสินใจกลับไทยโดยเร็วจ้างคนนำพาในราคาหัวละ สี่พัน บาท
อืม
อันนี้ทางลับไงก็เป็นคนข้างในอ่ะที่รู้กลุ่มนี้เดินอ้อมจากปอยเปตเป็นระยะทาง
อืม
ยี่สิบ กิโลเมตรไปยังพื้นที่อำเภอมาลัยจังหวัดบันเตียนเมียนเจยซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลเพื่อใช้เป็นช่องทางธรรมชาติกลับไทยเชื่อว่าสำหรับสามารถหลบเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ได้อย่างไรก็ตามแผนนี้ล้มเหลวเมื่อทหารพรานซึ่งลาดตระเวนตามแนวชายแดนก็ไปจ้าเอ๋คนจำนวนมากในความมืดตานะ
อ่าเห็นแววเห็นแววเห็นแวว
เห็นแววตา ในความมืดน่ะวิบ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 วับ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  ก็เลยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดประสานผู้นำชุมชนช่วยคุมตัวทั้งหมดไว้ได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นก็ส่ง สามสิบสาม คนเนี่ยไปที่ตำรวจภูธรคลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเธอดูเต็มเลยหัวละ สี่พันอืม
อืมโอ้โห